Good Book for Good Life โดยสภาคริสตจักรในประเทศไทย หนังสือดีๆเพื่อชีวีที่สดใส จากหนังสือแผนเบื้องบน ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ ปิยทะแปลและเรียบเรียง เรื่อง ต้นพีชของแรนดี้ดีน เป็นเรื่องราวของเด็กน้อยที่เอาเมล็ดพีชไปฝังดินเพื่อปลูกให้เป็นต้นพีช เขาเฝ้ารอคอยการเติบโตของต้นพีช แต่แล้วเหตุการณ์ที่เกินกว่าใครจะคาดคิด ก็เกิดขึ้นกับเขา คุณแม่ของแรนดี้ดีนบันทึกไว้ว่า แรนดี้ดีนลูกชายวัยเจ็ดขวบของเธอถามพ่อของเขาว่า เมล็ดพีชจากลูกพีชที่เขากินนั้น ถ้านำไปปลูกมันจะขึ้นเป็นต้นพีชหรือเปล่า ตากลมโตของเขาเป็นประกายด้วยความอยากรู้ เอาไปฝังดินที่สวนหลังบ้านสิ แล้วจะรู้เอง พ่อเขาพูด แรนดี้ดีนวิ่งออกไปขุดหลุม เอาเมล็ดพีชฝังลงไปก้นหลุม แล้วเอาดินกลบ ทุกวันเขาจะคอยดูการทดลองของเขา ครึ่งปีผ่านไปยังไม่มีอะไรเลย แต่แรนดี้ไม่สิ้นหวัง เขาจะรดน้ำทุกวัน หลังเลิกเรียนตลอดชั้นป สองของเขา ฤดูใบไม้ผลินั้น มีหน่อเขียวๆโผล่ออกจากดิน คนสวนที่เคยอยู่กับเรามานานบอกว่าเป็นหน่อของอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอน แต่แม้มันจะเป็นหน่อของต้นพืช มันก็คงไม่โตเป็นต้นพืชใหญ่โตมีลูกได้หรอก เขาพูด ฤดูร้อนที่แล้งจัดที่เบเกอร์ฟิลด์ไม่เคยปราณีต้นอ่อนของต้นไม้ใดๆ ถ้าไม่สมบูรณ์ แต่แรนดี้ดีน มีความมั่นใจสูง เราจะต้องได้กินลูกพีชแน่นอน เขายืนยัน เมื่อฤดูใบไม้ร่วงมาถึง พืชต้นนั้นก็ยังอยู่ แต่ฤดูหนาวปีเดียวกัน เธอพบความโศกเศร้าอย่างที่สุด แรนดี้ดีน ลูกชายของเธอเสียชีวิตอย่างไม่คาดฝัน โดยโรคเส้นเลือดในสมองโป่งพอง เธอคิดว่าไม่มีอะไรอีกแล้ว ที่จะเยียวยาให้ความทุกข์ของเธอนี้หายไป ครอบครัวของเธอยังคงเอาใจใส่ต้นพีชนั้นเป็นการระลึกถึงลูก แรนดี้ดีนเคยเอาใจใส่อย่างดี สามีของเธอย้ายมันไปปลูกในที่ที่รากจะแผ่ไปได้ง่ายและกว้างมากขึ้น ต้นพืชต้นนั้นเติบโตและสมบูรณ์แข็งแรง สามารถทนอากาศหนาวเย็นได้ถึงจุดเยือกแข็งของฤดูหนาว และร้อนแผดเผาในฤดูร้อนมาได้ พอถึงฤดูใบไม้ร่วง ใบก็หล่นไปกองแถวๆที่แรนดี้ดีน ลูกของเธอเคยเล่น อีกฤดูใบไม้ผลิต่อมา ต้นพีชนั้นเริ่มแตกช่อ เธอรู้สึกเลือดวิ่งร้อนเผาไปทั้งตัว เมื่อเห็นสิ่งอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงกระทำกับต้นไม้นี้ พระองค์ทรงประทานชีวิตให้กับมัน เธอรู้สึกว่าความเศร้าโศกของเธอเริ่มทุเลาลง มีของเกิดใหม่ ตามกิ่งของต้นไม้ คือมีช่อตูมและดอกตูมด้วย ไม่นาน ดอกตูมเหล่านั้นก็เบ่งบานเป็นดอกสีชมพูเข้ม แล้วต้นพีชของแรนดี้ดีน ก็ให้ผลพีชที่หวานและฉ่ำที่สุดเท่าที่เธอเคยกินมา เธอพยายามถนอมไว้ทุกลูก โดยทำเป็นผลไม้กระป๋องบ้าง อบเป็นขนมแห้งบ้าง แล้วเธอก็แบ่งผลพีชที่แสนอร่อยนี้ให้กับเพื่อนบ้านด้วย และเล่าเรื่องราวของแรนดี้ดีนให้ฟังด้วย เวลาผ่านไป ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว นับตั้งแต่ลูกชายของเธอเอาเมล็ดพีชฝังดิน ต้นพีชสูงเกือบ ยี่สิบ ฟุต เธอและสามียังกินผลพีชสดเหมือนเดิม และทุกฤดูร้อน เธอถือว่าลูกพีชเป็นผลไม้ที่เลือกสรรจากต้นพีชของแรนดี้ดีน คุณผู้ฟังครับ เรื่องต้นพีชของแรนดี้ดีนทำให้ผมคิดถึงพระคัมภีร์พระธรรมอิสยาห์บทที่ หกสิบเอ็ด ข้อที่ สิบเอ็ด ที่กล่าวว่า นี่แน่ เรากำลังทำสิ่งใหม่ๆ บัดนี้มันงอกขึ้นมา เจ้าไม่เห็นหรือ และเราจะทำทางในถิ่นทุรกันดาร และแม่น้ำในที่แห้งแล้ง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ที่เผชิญกับสิ่งที่เป็นปัญหาทุกข์ใจลำบากใจ ให้เชื่อมั่นว่าพระเจ้ากำลังทำสิ่งใหม่ๆ ให้งอกขึ้นในชีวิตของเรา และประทานความสดชื่นให้เราในขณะที่หัวใจเราแห้งแล้ง อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก หากคุณต้องการส่งคอมเมนต์ ความคิดเห็นหรือกำลังใจให้กับเรา คุณสามารถเขียนได้ข้างล่างนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านให้มีความสุขและสันติสุข